96147 สำหรับตัวนี้รหัสของเขาคือ 96147 นะคะ เป็นงานหนังชามัวธรรมชาติ หนังชามัวธรรมชาติ ฐานกระเป๋าของเขาค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่ง ความหนาค่ะอยู่ที่ 1.8 นิ้ว สำหรับรุ่นนี้สามารถใส่ iPad แบบที่มีปากกาได้ iPad ตั้งแต่ Gen 5 ถึง Gen 7 นะคะ หน้าจอ 10 นิ้วใส่ได้ทุกรุ่นค่ะคุณพี่ หน้าจอ 10 นิ้วใส่ได้ แบบมีปากกาเสียบข้างๆก็ใส่ได้นะคะ อันนี้กัญญาทดลองมาให้แล้วเนาะคุณพี่ช่องซิปแรกค่ะ อยู่ด้านหน้าสุดเลย เป็นช่องซิปล้วงลงไปแบบนี้นะคะ ความลึกของเขาเนี่ย กัญญาทดลองให้ดูโทรศัพท์มือถือนะคะ ความสูงสักประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะคะ สามารถใส่ได้นะ โอรูซิปได้อยู่ โอเค อันนี้นะ โทรศัพท์มือถือค่ะ ใส่ได้สูงสุดจนถึงไซส์ iPhone 14 Pro Max เลยนะคะ 14 Pro Max ใส่ได้เนาะ แล้วก็ตามด้วยช่องซิปที่ 2 ค่ะ คุณพี่ ช่องซิปนี้ก็จะล้วงลงไปได้แบบนี้สุด เขาเรียกว่าอะไรครึ่งข้อมือแบบนี้เลย ครึ่งอะไรอ่ะ อันนี้เรียกอะไรอ่ะ ท่อนแขน <laughs> ท่อนแขนล่าง อ่ะคุณพี่ใส่ลงไปได้แบบครึ่งท่อนแขนล่างเลยนะคะ ก็คือประมาณเกือบเกือบ 10 นิ้วนะ ความลึกของเขานะคะ ตามด้วยช่องใช้งานหลักค่ะ จะเป็นงานซิปปิดอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะคะ หางซิปกัญญาทำมาให้ 2 เส้นด้วย เผื่อคุณผู้ชายท่านใดที่แบบว่าถนัดในการแบบรูดปิดคู่กันแบบนี้ อันนี้มีหางซิป 2 ตัวนะคะ เปิดไปด้านใน1 pocket นะ อันเนี้ยเอาไว้ใส่แยกได้ ใครที่ไม่ชอบใส่โทรศัพท์มือถือไว้ข้างนอกเลย เอามาใส่แยกตรงนี้ได้ pocket ตัวนี้ใหญ่พอสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้เนาะทุกรุ่น ตามด้วยด้านหลังค่ะมีอีกหนึ่งช่องซิปปิดเนาะ แล้วก็ช่องตรงกลางตรงนี้ค่ะคุณพี่กระเป๋าสตางค์ยาวก็ใส่ได้ iPad หน้าจอ 10 นิ้วก็ใส่ได้ ตามด้วยด้านหลังช่องเยอะจริงสำหรับใบนี้มีอีกหนึ่งช่องซิปและทุกช่องคุณพี่จะสังเกตว่ามันเป็นช่องซิปทั้งหมดเลยเนาะ1 2 3 4 4 ช่องซิปค่ะคุณพี่ใบนี้ราคาดีด้วย 2,490 บาทเท่านั้น 2490 คุณพี่ใส่สะพายหน้ากว้าง 1 นิ้วครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพี่ใส่ gadget ต่างๆ โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง ใส่ iPad ลงไปนะคะ กระเป๋ามีน้ำหนักมาก แต่มันจะไม่บาดไหล สายสะพายนี้จะไม่บาดไหลแน่นอน สายสะพายหนา 1 นิ้วครึ่งนะคะ 2,490 บาทค่ะ รหัส 96147 นะคะ สีแทนค่ะ คุณพี่สีแทน อีก 2 สีค่ะ มาตรฐานของเรานะคะ สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีดำ 96147 ค่ะ แทน ตาล แล้วก็ดำนะคะ 3 สีพร้อมส่ง